สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลพากินข้าวเด็กเดเด้อพี่น้องเลยมื้อนี้ <laughs> มาเด้อนี่ ข้อหมูย่างเด้อจ้ะข้อหมูย่างอบโอ่งมากินแซ่บๆน้ำยายเด้อจ้ะ กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อ กินเบิดบ่น้อนี่น้อคือหลายแท้น้อ มาเด้อมากินแซ่บๆน้ำยายเด้อจ้ะ คอหมูย่างอบโอ่ง อืมอบโอ่งเด้อพี่น้อง เป็นไดนี่ อืมคือชิ้นใหญ่แท้น้อบัดนี้ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า นี่ อืม อืม สิกินเบิดบ่ คือหลายแท้ อืม สวัสดีค่ะ คุณเอมากินข้าวเหนียวน้ำยายเด้อกับ หมู อบโอ่งจ้ะ หมูอบโอ่งไปงานนั่นมา งานบอลลูนมา งานบอลลูนสีขอรภูมิวันที่สามถึงวันที่สิบ มากินแซ่บๆน้ำยายด้วยจ้ะ อือหือ แซ่บอยู่เด้อเออแต่ว่าเผ็ดน้อยๆอยู่ <laughs> เออเผ็ด อันนี้แรงได้เบาได้นี่ สบายสบายถือไปใส่ก็ได้ มันไม่ต้อง ชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็ไปนอนในรถก็ได้ เปิดได้หลาย เปิดได้เป็นชั่วโมงอยู่ เปิดได้เป็นชั่วโมง ถ้าเรามีแบตเตอรี่ก็เสียบได้เลย เปิดได้ทั้งคืน โอ้ยเผ็ดเด้ปะนี่ มากินต่อพี่น้องพัดลมมันนั่นมันเข่ากล่อง สวัสดีทุกคนจ้า มากินข้าวน้ำยาย เมื่อกี้ยายไปดูคลิปเสือพาไปอยู่ <coughs> เขาเก็บเสื้อผ้าเข้ากระเป๋าแล้ว ธันวามาเมื่ออื่นว่ะ คนจำป่าด้วงมาสุรินทร์ ไม่รู้ใครมามั่งยายก็ไม่รู้ ปุ๊มาจริงหรือเปล่ายายก็ไม่รู้แต่เขาคุยกับยายเขาบอกว่าเขามา ยายก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ายายโทรไปปุ๊เขาบอกว่าเขามาด้วย ยายก็เลยไม่แน่ใจว่าปุ๊มาจริงหรือเปล่า หนากับมั่นนั่นพี่น้องยายไปงานมา บอกก็บอกเถอะ ไปถ่ายคลิปมายังไม่ได้อัพยังไม่ได้ลง ขอโทษขออภัยเด้อ ไปถ่ายคลิปมาอยู่แต่บ้านเดี๋ยวลง อืม ไปงานมาอยู่แต่บ้านเดี๋ยวลงอ๋อ บ่แม่นอันนี้นี่ ทำไมมีแค่นี้หรอ แล้วแม่มีมีสองคลิปนะ
สวัสดีค่ะอยู่
อืม ยายก็ว่ายายไปถ่ายคลิปมาทำไมยายลืมลง ลืมข้าวพี่น้องเอ้ย เมื่อวานปวงหลายเมื่อวานนอนเบิดบึงเบิดเว้น นอนเยอะไปหน่อย อืม
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ มาเที่ยวงานบรรลุงานบรรลุนะคะ FC
อืม อัพไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลง ลงไหลแล้วคอยมาเบิ่งอันนี้ต่อเด้อยายไปเที่ยวงานบอลลูนมา โอ้ยเผ็ดเด้ ว่าสิกินบ่ให้เผ็ดแต่มันก็เผ็ดเนาะ บอกบ่เผ็ดจังใดบักพริกเพิ่นล้วนๆเลยพุ่นน่ะ นักข่าวมาเต็มบ้านยายเลยตอนนี้ มาตอนหัวค่ำ มาตอน ทุ่มหนึ่งหกโมง นักข่าวมาหลายช่องเลยเต็มเลย ไปบ้านเตี้ยใต้ เพราะว่าข่าวมันดังเนาะ ที่ว่าเขา เหตุมันเกิดที่กรุงเทพใช่ไหม ผัวเมียทะเลาะกันอ่ะ แล้วเขาเสียชีวิตแล้วเอามาที่นี่ใช่ไหม นักข่าวก็เลยตามมาทำข่าวที่นี่อีกเต็มเลย นักข่าวมาหลายช่อง เต็มเลยอยู่บ้านงานเนี่ย เขาตามมาจากกรุงเทพไง เพราะว่าเรื่องมันเกิดที่กรุงเทพ มันพูดไม่ได้เนาะ มันพูดในไลฟ์สดไม่ได้ เขาทะเลาะวิวาทกัน แบบไหนไม่รู้ ข่าวลงทุกช่องไปดูเลย บ้านเตี้ย หมู่สิบสอง ไปดูได้เลย อำเภอศรีขอรภูมิบ้านเตี้ย ผัวเมียทะเลาะกัน ข่าวใหญ่ข่าวดัง นักข่าวก็เลยมาเยอะ เขาทำอยู่ที่กรุงเทพแล้วเขา เขาก็ตามมาบ้านเจ้าภาพด้วย เพราะว่าข่าวนี้มันข่าวใหญ่เนาะข่าวร้ายแรงอ่ะ ยายพูดในไลฟ์สดไม่ได้ ไปดูเอา ตอนนี้ข่าวกลับหมดแล้วมั้ง ยายว่า ถ้าเขา ถ้าเขายังไม่กลับนะถ้าเขาพักที่สีขอหรือว่าพักสุรินทร์ พรุ่งนี้เขาไปถ่าย ห้วยลำพอกอ่ะ ได้คลิปอีกดังอีก ตอนนี้กำลังดังห้วยน้ำพอก ห้วยน้ำพอกอำเภอศรีขอรภูมิกำลังดังเลย ดังใน ติ๊กต็อก ดังใน YouTube แทบทุกช่อง อยู่ไกลขนาดไหนก็มา เขามีโลนเขาถ่ายบนโลนอ่ะมันจะสวย ถ่ายมุมสูงอ่ะสวยมาก ยายไปดูในช่องอื่นเขานะ ถ่ายในมุมสูงอ่ะ สวยจริงๆนะมันเป็นสีครามมันสวยมาก ยายจะไปใหม่ ยายจะถ่ายตั้งแต่ รถวิ่งเข้า จนถึงที่นี่เลยแต่ว่า ค่อยถ่ายไปทีละนิดทีละนิดจอดจอดรถถ่ายไปทีละนิดทีละนิด ถ้าขับไปเลยมันถ่ายไม่ได้ ยายต้องถ่ายแบบว่า จอดรถแล้วก็ถ่ายถ่ายได้แป๊บหนึ่งแล้วก็สต็อปคลิปไว้แล้วก็ถ่ายไปจอดอีกก็ถ่ายไปเรื่อยๆแบบนั้นจะได้ เพราะว่า แม่น้ำมันใหญ่มากมันกว้างมากใช่ไหม เราไปถ่ายจุดเดียวมันก็ได้แค่จุดเดียว แต่ถ้าเราถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โห อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย สีขอก็จะดังน้ำเขาเร็ว สีขอเป็นแหล่งท่องเที่ยวคอยดูนะ เมษานี่รับรองว่าคนเป็นพัน สีเกตแถวนี้มาเมดคอยดูอ่ะเพราะว่ามันใกล้บ้าน นะมันหน้าร้อนด้วยใช่ไหม เมษานี่แหละคนจะเยอะมากเลยคอยดูตอนนี้แม่ค้าเขากำลัง จองที่ขายของยาวเป็น กิโลแล้ว ยาวเหยียดเลยเขาปักหลักไว้หมดแล้วตอนที่ยายไปแต่เขายังไม่ได้ไปขายเป็นถาวร ขายถาวรอยู่ตอนนี้มีประมาณสิบกว่าเจ้า แต่ตอนนี้เขาไปจองไว้ โอ้โหเยอะมากเลยตอนนี้ สิบมี่มองจอดรถล่ะ เมื่อวานยายไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าท้องเสีย กินข้าวในเซเว่นท้องเสีย ดีนะถ่าย ถ่ายมนแคนแก่นคูนไว้ยังไม่ได้ลง อัพไว้อัพไว้แต่ยายยังไม่ได้ปล่อยไง เลยมาปล่อยเมื่อวานทั้งวันเลยเมื่อวาน มนแคนอ่ะ เพราะเราไปถ่ายกลางคืนใช่ไหมกลางคืนมัน สัญญาณมันไม่ดีมันยังไม่ปล่อยยังมาอัพที่บ้าน ยายไม่ได้นอนทั้งคืนเลย เมื่อวานยายก็ไม่ได้นอนทั้งวันเปิดแอร์ตั้งแต่ ตั้งแต่ กี่โมงอะ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเลยอะ หนึ่งวันกับหนึ่งคืนยายไม่ได้ไปไหนเลย เปิดแอร์ตลอดเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แบบสุดฮ้อนแห้งๆเลย โอ้ยไหนกินซ้ำนี่ก็ เมื่อวานก็ซื้อมาทิ้งนะ ซื้อมาไม่ได้กิน เพราะว่า ท้องเสียเลยไม่ได้กิน เอามาถิ่มซื่อๆลืมเอาให้หมากินเอาใส่ถุงไปถิ่มซื้อลืมข้าวลืมเอาเนื้อให้หมากิน เนื้อหมูมันเป็นคอ เนื้อเนื้ออะไรนะเขาเรียกสันคอป่ะอืม ยายไม่ชอบกินตรงมันๆอ่ะอืม เขาเรียกสันคอ กินไม่เบิดหรอกอิ่มหรอก อากาศร้อนมากกินหยังกับบ่แซ่บ กินอะไรก็ไม่อร่อย อืม ฮ้อน กินบ่เบิดดอก ยังบักหลายเลยนี่ เขาทำอร่อยแล้วเขาขายเรื่อยๆ เขาขายอยู่ที่ งานบอลลูน แต่ก่อนเขาขายตลาดเขียวตรงที่ยายชอบไปนั่งกินผัดไทย แต่ที่นี่เขาบอกว่าเขาขายไม่ค่อยดีเขาเลยเลิกขายแล้วเขาไปขายที่ตลาด ไปขายที่ตลาดถนนคนเดิน ขายไปขายมา ตรงไหนมีงานเขาก็ตามงานที่นี่ เขาไปขายตามงานเอา ตรงไหนมีงานตรงไหนเขาก็ตามงาน ข้าวเหนียวเขาอร่อย บางเจ้าเขาจะ บางเจ้าพูดกับพูดนะข้าวเหนียวไม่อร่อย เหมือนกับล้างน้ำซาวข้าวไม่สะอาดกินแล้วมันเหม็นหืนอันนี้อร่อย เหมือนเราทำเอง ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นน้ำซาวข้าว ถ้ามีกลิ่นแบบน้ำแช่ข้าว เหมือนกับว่าเขาไม่ล้างข้าวแช่น้ำไว้แล้วก็ล้างไม่สะอาดแล้วมัน เวลานึ่งมากลิ่นกลิ่นน้ำแช่มันจะออกมามันเหมือนมันไม่สะอาด ข้าวเหนียวนะถ้าแช่น้ำล้างให้สะอาดมันจะอร่อย วันนั้นยายไปซื้อที่ไหนเนาะเออที่ร้อยเอ็ด ซื้อมา เอามาดมแทบจะสลบเลยยายเอาไปคืนเลยไม่เอาตังค์คืนด้วยเมื่อยหนึ่งซื้อเกลือไม่หรอก อืม จะกินอันนี้แล้วก็สินอน เมื่อวานกินเบิดแปดซอง มื้อนี้ซื้อมาสี่ซองสิกินสองซอง เพราะว่าเอามาขาเสือเมื่อวานน่ะท้องเสีย กดให้ยายในคนหนึ่งเข้ามาแล้ว ยายสิลงไลฟ์แล้วขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกคู่ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลฟ์ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยไปเบิ่งแม่ปอ รัตติยาด้วยจ้ะ เจ้าแม่รถแห่ รับรองว่าเบิ่งแล้วบ่ต้องเสียใจบ่ต้องเสียดายอหย่างเบิ่งแล้วมีแต่ความสุข ยายสมรก็อยู่ในคลิปตลอดเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายรักทุกคนค่ะนอนหลับฝันดี